เลขที่ใช้แล้วเฮงใช้แล้วปังในช่วงครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนี้ค่ะ จากการคำนวณดวงดาวในจักรราศีนะคะ ในช่วงนี้จะมีตัวเลขที่โดดเด่นอยู่ด้วยกัน 5 ตัวค่ะ ได้แก่เลข 1 2 5 7 และ 8 ค่ะ โดยในกลุ่มตัวเลขนี้นะคะ จะมีตัวเลขที่โดดเด่นมากที่สุดก็คือเลข 1 และเลข 5 ค่ะ สามารถจับคู่เลขได้ดังนี้นะคะ เลข 15 ค่ะ เป็นเลขคู่มิตรใหญ่นะคะ ส่งเสริมทำให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ส่วนเลข 17 นะคะ ถ้าใครเป็นคนขยันค่ะ ใช้เลขนี้แล้วจะประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนเลข 22 นะคะ เป็นเลขแม่เหล็ก ดูดโชค ดูดลาภ ถ้าใครอยากได้โชคลาภต้องใช้เลขนี้เลยค่ะ เลข 28 นะคะ เป็นเลขเศรษฐีค่ะ ถ้าใครนะคะที่หวังเกี่ยวกับเรื่องของความรวย ต้องใช้เลขนี้เลยนะคะ และเลข 78 ค่ะ เป็นเลขที่เสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของความร่ำรวยเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นความร่ำรวยที่มาจากการทำงานนะคะ แล้วคุณล่ะคะชอบเลขไหน อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกหมอไก่ด้วยนะคะ และถ้าใครค่ะที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้กับหมอไก่ เพื่อเป็นค่าครูด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ